สวัสดีครับ ผมหมอธนคมโรงพยาบาล Asia Cosmetic ครับหน้าอกไม่เท่ากันถ้าเป็นคนไข้ไม่ได้ผ่าตัดมาก่อนนะครับ ก็เป็นจากกรรมพันธุ์ได้ เป็นจากโครงสร้างหน้าอกที่มีกระดูกที่มันบิดหรือเอียงไปนะฮะกระดูกหลังคดอะไรเงี้ยก็ทำให้ตัวหน้าอกไม่เท่ากันได้ แล้วก็เป็นหลังคลอดก็คือแม่ที่ให้นมบุตรข้างใดข้างหนึ่งมาก ข้างนั้นก็จะใหญ่มากนะครับ แล้วก็อาจจะมีสาเหตุอื่นที่เป็นสาเหตุยิบย่อยไปอีกนะครับ เช่นว่ามีเนื้องอกมีซิสหรืออะไรก็แล้วแต่การแก้ไขนะครับ ก็ถ้าจะเสริมหน้าอกเนี่ยเราก็สามารถใส่ซิลิโคนที่ต่างไซส์กันได้นะครับ ถ้ามีเรื่องหย่อนคล้อยร่วมด้วยเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาเรื่องยกกระชับ อาจจะยกกระชับข้างเดียว หรือว่ายกกระชับสองข้าง แต่ว่ายกกระชับข้างหนึ่งมากกว่าอีกข้างหนึ่งให้หน้าอกมาใกล้เคียงกันเนี่ยเราก็สามารถใส่ซิลิโคนที่ขนาดเดียวกันได้นะครับ แต่กรณีถ้าไม่ได้มีหย่อนคล้อยมาเสริมหน้าอกเนี่ยเราก็สามารถเลือกซิลิโคนที่มันต่างไซส์กันได้ให้หน้าอกกลับมามีขนาดใกล้เคียงกันมากขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ มีข้อสงสัยมีคำถามอะไรฝากทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ฝากติดตามเพจของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ